เรื่องต่อมาครับกรณีที่ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมเนี่ยได้มา เปิดเผยข้อมูลโดยเฉพาะ มองว่าสิ่งที่รัฐบาลดำเนินการที่จะมีการระบายข้าวและกำหนด TOR เนี่ยเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับคนใกล้ชิดรัฐบาล อันนี้เป็นการกล่าวหานะครับผมขอปฏิเสธว่าไม่เป็นความจริงวันนี้นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมเนี่ยโดยเฉพาะได้ออกมาให้ข่าวว่าจะมีการ เอื้อประโยชน์ให้กับคนใกล้ชิดรัฐบาลมีปรากฏพูดถึงตัวละครหลายตัวนะครับว่าเปลี่ยนตัวละครซื้อขายแบบ G2G ก็เป็นผู้หญิงเซ็นชื่อในใบค้าข้าวเป็นภาษาจีนบ้างผมอยากให้คุณหมอวรงค์เนี่ยอย่าลักษณะแต่งนิยาย ขายข่าวรายวันโดยเฉพาะเอาการเรื่องข้าวเนี่ย ซึ่งเป็นเรื่องที่ วันนี้นานาชาติเองพี่น้องประชาชนในประเทศเขาก็จับตามองเรื่องนี้ผมท้าคุณวรงค์นะครับ ถ้าหมอวรงค์เดชกิจวิกรมเนี่ยสสประชาธิปัตย์รวมถึง พรรคประชาธิปัตย์มีข้อมูลว่ามีการเอื้อประโยชน์ให้กับคนใกล้ชิดในรัฐบาลจริงนำข้อมูลเหล่านี้ออกมาเอาผิดเลยครับยื่นร้องต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้ององค์กรอิสระก็ได้ นะครับและที่สำคัญก็เอามาอภิปรายในว่าไม่ไว้วางใจในการเปิดสภา ในเดือนสิงหานี้ก็ได้นะครับอย่าลักษณะเหมือนเป็นการกล่าวหาเลื่อนลอยแต่งนิยายรายวันอย่างนี้ไม่ถูกนะครับเพราะสิ่งสำคัญเนี่ยมันกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทย ในสายตาของนานาชาติรวมถึง ทำให้ เกิดความขาดความเชื่อมั่นจากพี่น้องประชาชนนะครับผมเชื่อว่าสิ่งที่คุณวรงค์เนี่ย ถ้ามีข้อมูลอย่าดีแต่กล่าวหานำข้อมูลมาเลยครับ และที่เรามาช่วย ยื่นให้ผมด้วยก็ได้ผมจะช่วยตรวจสอบเรื่องนี้นะครับเข้ากรรมาธิการปปช.ก็ได้นะครับซึ่งไม่ว่าทั้งของสภาก็ดี <coughs> ของสวก็ดีก็ได้ช่วยกันตรวจสอบในเรื่องนี้ครับ เพราะภาพเหล่านี้ ผมเรียนว่านี่คือสิ่งที่ รัฐบาลเองโดยเฉพาะท่านนายกยิ่งลักษณ์และทางรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยวันนี้ ท่านต้องไปก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ รวมถึงวันนี้ก็ได้ รับการยืนยันจาก อธิบดีกรมวิชาการเกษตรก็ดี ทางอย.ก็ดีเขายืนยันว่าข้าววันนี้ ไม่มีสารพิษนะครับซึ่งเห็นว่าท่านรัฐมนตรีช่วยยันยงเนี่ย พวงราชท่านก็ได้ ลองทานข้าวเป็นตัวอย่างนะครับนี่คือสิ่งที่ผมมองว่า สิ่งที่หลายฝ่ายไม่ว่าจะฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลก็ดี ฝ่ายค้านก็ดี วันนี้การดำเนินการที่มีเอาเรื่องข้าวเนี่ยมาเล่นเป็นประเด็นการเมืองเป็นเกมการเมืองมุ่งที่จะล้มโครงการจำนำข้าว มุ่งที่จะล้มรัฐบาลมันกระทบต่อความเสียหายของประเทศภาพเหล่านี้เนี่ย ผมเชื่อว่าสิ่งที่คนไทยเราต้องช่วยกันพิทักษ์ข้าวไทยและก็ส่งเสริมข้าวไทยนะครับไม่ใช่ลักษณะที่มากล่าวหาและก็มีการทำลายโดยที่ไม่มีหลักฐาน อันนี้ก็เสียหายนะครับ